ท่านคะตอนนี้ผลโพลที่ออกมาเนี่ยมันเป็นการชี้วัดหรือส่งสัญญาณอะไรไหมคะในเมื่อเพื่อไทยทั้งตัวนายกเองทั้งพรรคเองเนี่ยเป็นรองของพรรคก้าวไกล
ขณะนี้เราก็ฟังนะครับผลโพลทุกส่วน ที่อาจจะมีลักษณะไปในทิศทางเดียวกัน หรืออาจจะทิศทางแตกต่างกัน หรืออาจจะมีมากมีน้อยต่างกัน แต่ว่าที่สำคัญที่สุดคือปัญหาเรื่องพื้นที่ของประชาชนโดยตรงนะครับ ผมเชื่อว่าประชาชนในพื้นที่ที่เราไปเนี่ยเราก็พบว่าประชาชนในส่วนใหญ่เนี่ย ก็ยังสนับสนุนพรรคยังสนับสนุนท่านนายกอยู่นะครับ ส่วนว่ากรณีที่เป็นเป็นผลโพลเนี่ยถ้าเป็นในเมืองหรือในในในลักษณะที่เป็นคนหนุ่มสาวเนี่ยก็ก็ยอมรับว่าเสียงความนิยมของคุณพิธานะครับก็ยังมีความความความนิยมอยู่ แต่ว่าจริงๆต้องอยู่ที่การทำงานนะครับ ผมเชื่อว่ารัฐบาลนี้เข้ามาในช่วงแรกเนี่ยก็เราก็กำลังยุ่งอยู่กับการทำงานมากนะครับแล้วคิดว่าหลังจากทำงานเสร็จแล้วเนี่ย ก็ค่อยไปดูกันว่าประชาชนจะรู้สึกหรือยอมรับอย่างไร เพราะว่าผมว่าความนิยมไม่เท่ากับ ผลงานที่ทำงานให้รับใช้พี่น้องประชาชน
สามเดือนที่ว่ามันจะเร็วเกินไปไหมคะกับกับกับสิ่งที่ไปสำรวจความนิยมมาตอนนี้
สามเดือนก็คิดว่าเร็วไปนิดนึงเหมือนกับที่จะอภิปรายไม่ไว้วางใจที่ผมบอกว่ารัฐบาลกำลังเริ่มทำงาน ก็ต้องต้องต้องเข้าใจนะครับว่าสิ่งที่รัฐบาลเข้ามาครั้งนี้เนี่ยเอ่อเรามาถึงเราก็เจอแต่ปัญหาเยอะเลย ซึ่งเป็นปัญหาที่สั่งสมมาเกือบเก้าปีสิบปีจากการรัฐประหารของประเทศ เพราะนั้นการดำเนินการตอนนี้เป็นการปูรากฐานและสิ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดขณะนี้เนี่ย รัฐบาลยังไม่มีเงินที่เป็นงบลงทุนในการทำงานเลย ส่วนใหญ่เป็นงบประจำเพราะว่างบประมาณเนี่ยมันเป็นช่วงรอยต่อเนี่ยงบงบหกเจ็ดเดี๋ยวเพิ่งกำลังจะเข้า ต้นปีเนี่ยนะครับเพราะนั้นตอนนี้ยังไม่มีเงินทำงานเงินเงินที่จะทำงานได้เนี่ยอยู่ในเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป เพราะนั้นที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้การบริหารเงินในการที่จะเอ่อเอาธนาคารของรัฐเข้ามาช่วยบ้างอะไรบ้าง เป็นเงินที่ที่หยิบจากตรงนั้นมาโปะตรงนี้นะครับ เพราะนั้นการทำงานวันนี้เป็นการทำงานในเชิงการสร้างรากฐาน และก็เป็นการเตรียมพื้นที่ในการที่จะแก้ไขปัญหาในอนาคตต่อไปนะครับ ผมคิดว่า ปีนี้ฮะควรจะเป็นปีที่ทุกคนได้เห็นว่าฝีมือทำงานเป็นยังไงนะครับ หลังจากต้นปีใหม่ท่านก็จะเริ่มเข้าใจแล้วว่าเอ่อเราจะชี้แจงให้ท่านทราบว่าในสามเดือนที่เรามาทำงานเนี่ยเราได้ปูรากฐานอะไรไปบ้างหรือทำอะไรไปบ้าง อย่างของผมเนี่ยที่กระทรวงพาณิชย์เนี่ยนะครับผมก็ไปทำเรื่องลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ก็ ไม่ได้ใช้เงินรัฐนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นการบริหารโดยดึงพี่น้องประชาชนดึงดึง บริษัทต่างๆใช้การบริหารจัดการนะมาช่วยกันลดกำไรลงเพื่อจะช่วยกันแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชน หรือแม้กระทั่งขาดทุนในช่วงนี้เขาก็ยอมเพราะเขารู้สึกว่า การยอมขาดทุนแต่เป็นการเพิ่มกำลังซื้อให้พี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับน้องพี่น้องประชาชนแข็งแรงกว่ามันจะเอื้ออำนวยต่อระบบเศรษฐกิจได้ดีกว่าแล้วก็จะเข้ามาช่วยกันซื้อข้าวซื้อของได้เพราะฉะนั้นพอวงเงินมันหมุนเวียนแล้วเนี่ย เศรษฐกิจทั้งระบบมันก็ขับเคลื่อนทั้งหมดแล้วขับเคลื่อนทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นผลดีต่อต่อการขยับขึ้นของเศรษฐกิจโดยรวมนะครับ
มั่นใจว่าจะเอาผลงานเนี่ยมาเป็นตัวดึงคะแนนให้กลับคืนมาได้ใช่ไหมคะ
ผมคิดว่าผลงานเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับมากอันดับต้นๆในการที่จะดึงความรู้สึกของพี่น้องประชาชนเพราะว่าถ้าเห็นว่าเราตั้งใจทำงานจริงแล้วก็แก้ไขปัญหาได้เนี่ยพี่น้องประชาชนก็คงจะพึงพอใจแต่สิ่งที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดซึ่งผมเชื่อว่าเรามีความสามารถเหนือกว่าพรรคการเมืองอื่นๆก็คือการลงไปพบปะกับพี่น้องประชาชนโดยตรงนะครับ สมาชิกพรรคเพื่อไทยแล้วก็ตัวพรรคเพื่อไทยเองเราลงมาในพื้นที่เนี่ยในพื้นที่เราเสียงสนับสนุนเรายังเชื่อมั่นว่ายังแนบแน่นและยังแข็งแรงเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องปรับปรุงการสื่อสารกับคนเมืองนะครับกับเยาวชนให้มากขึ้นนะครับโดยการใช้โซเชียลมีเดียซึ่งต้องยอมรับว่าพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยเเรายังไม่ได้แข็งแรงมากในการใช้โซเชียลมีเดียเพราะนั้นการสื่อสารถึงอะไรต่างๆของเราเนี่ยก็ยังมีข้อจำกัดนะครับหลังจากเราปรับปรุงพรรคขณะนี้เนี่ยเรากำลังมีหัวหน้าพรรคคนใหม่แล้วนะคือคุณแพทองธารชินวัตรแล้วก็มีคณะกรรมการรุ่นใหม่ๆทั้งหมดเนี่ยเข้ามาก็เชื่อว่าการปรับตัวในการที่จะทำให้ทั่วถึงกับกลุ่มวิชาชีพหรือกลุ่ม เยาวชนกลุ่มต่างๆเนี่ยได้มีมากขึ้นนะครับกลุ่มคนในเมืองเพราะนั้นการสื่อสารที่สำคัญเนี่ยจะเป็นการเอาข้อคิดเห็นเอาความวิสัยทัศน์ของเราเอาผลงานของเราเนี่ยสื่อสารให้พี่น้องประชาชนได้ทราบโดยมากขึ้นแล้วก็จะเป็นผลที่จะทำให้สิ่งต่างๆเนี่ยมันพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นผมว่ายังเร็วเกินไปครับเรามีเวลาสี่ปีหลังจากสี่ปีแล้วพี่น้องประชาชนต้องเป็นคนตัดสินครับว่าใครพูดใครทำใครสร้างประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนได้ดีที่สุด